สวัสดีค่ะ กลับมากับมังงะ Hanako kun ตอนที่ แปดสิบสี่ ชื่อตอนว่าฟากฝั่งอันไกลโพ้น เปิดตอนมาที่ณเวลา สิบนาฬิกาในยามเช้าตรู่ที่บ้านสีแดง ก็มีทั้งตัวของยาชิโร่โคคุง อาคาเนะคุง แล้วก็ตัวของเทรุคุง ตัวของยาชิโร่และโคเนี่ยได้พาตัวของเทรุและอาคาเนะคุงเนี่ยไปที่บ่อน้ำที่ตัวของพวกเขาเนี่ยได้เจอ งั้นที่นี่ก็คือที่ที่รุ่นน้องมินาโมโตะแล้วก็คุณยาชิโร่เจอบ่อน้ำงั้นเหรอ อาคาเนะคุงพูดพร้อมส่องไฟเข้าไปในบ่อน้ำ ใช่แล้วล่ะ นี่คือสิ่งแรกที่เราเจอหลังจากที่บ้านสีแดงถูกพังทลายลงน่ะ ตัวของยาชิโร่ตอบและอยู่ๆเนี่ยตัวของเทรุเนี่ยก็บอกให้ทุกคนว่าเอาล่ะเข้าแถวเข้าแถวเราเนี่ยจะโดดลงไปกันเรียงตามตัวอักษรกันเลยละกันนะ ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวของอาคาเนะคุงเนี่ยตกใจหน้าถอดสีเลยล่ะ อะไรกันนะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่อาคาเนะคุงเท่านั้นที่ตกใจตัวของโคคุงและยาชิโร่เนี่ยก็ค่อนข้างจะตกใจกับคำพูดของเทรุกันพอสมควรเออมีปัญหาอะไรงั้นเหรอ เทรุถามแบบสงสัย เออพวกเราจะเข้าไปโดยการกระโดดลงลงไปเหรอคะ ยาชิโร่ถามแบบกุกกักกุกกักตามด้วยโคคุงที่เสริมมาว่า เออพวกเราไม่ควรจะระวัดระวังกันหน่อยเหรอครับ ไม่งั้นเราอาจจะตายได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวของอาคาเนะคุงเนี่ยก็ทักท้วงเรื่องบางอย่างออกมาแล้วกล่องนั้นล่ะเรายังไม่ใช้กล่องนั้นเลยนะ ซึ่งกล่องนั้นที่ว่าเนี่ยก็คือกล่องที่ตัวของเทรุเนี่ยเคยขโมยมาจากผู้อาวุโสนั่นเอง ตัวของเทรุเนี่ยก็ได้หาของที่อยู่ในกระเป๋าแล้วก็พูดออกมาว่า เออถ้านายหมายถึงอันนั้นแล้วก็นะ ฉันเองก็เอามันมาด้วยล่ะ ตัวของอาคาเนะคุงเนี่ยก็ได้ถามไปว่าอะไรอยู่ด้านในอ่ะนายไม่ได้บอกว่าอันนั้นอ่ะจะสามารถพาเราไปอีกเขตแดนหนึ่งได้เหรอ ตัวของเทรุเนี่ยก็ตอบมาว่าใช่ พร้อมทั้งเปิดด้านในให้ดู และสิ่งที่อยู่ด้านในก็คือมือของคนที่ถูกพันผ้าเอาไว้ และดูน่าสยดสยองมากทำให้ทั้งสามคนตัวของยาชิโร่โคคุงและอาคาเนะคุงเนี่ยถึงกับร้องอ้ากกันขึ้นมาเลย มามามือน่าขยะแขยงชะมัด หลังจากเห็น reaction ของทั้งสามคนเนี่ยตัวของเทรุเนี่ยก็เลยได้พูดต่อไปว่า และนั่นก็คือสาเหตุที่ฉันไม่โชว์ให้พวกนายดูยังไงล่ะ เขาว่ากันว่ามันถูกใช้ในหมู่บ้านที่เคยอยู่ที่นี่ เขาว่ากันว่าถ้ากินสิ่งเหนือธรรมชาติเข้าไปก็จะกลายเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติด้วย ฉันก็เลยคิดว่าถ้ากินสิ่งเหนือธรรมชาติเข้าไปสักนิดนึง เราก็อาจจะลบการมีตัวตนอยู่ของเราไปได้ชั่วคราวจากโลกนี้ และฉันก็คิดว่าเราน่าจะสามารถไปอีกฟากฝั่งหนึ่งหลังจากการลาจากพวกนี้ได้ เมื่อได้ฟังนั้นเนี่ยตัวของอาคาเนะคุงเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาทันทีเลยว่าอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถ้านายบอกว่าถ้าจะไปอีกฟากฝั่งหนึ่งเออแล้วงั้นเราต้องกินอันนี้งั้นเหรอ อาคาเนะคุงโคคุงและยาชิโร่เนี่ยทำหน้าถอดสีกันเลยทีเดียวที่ต้องกินเจ้ามือประหลาดนี้เข้าไป ตัวของเทนุเนี่ยก็เลยยิ้มแล้วก็บอกว่าเออมันไม่มีความจำเป็นหรอกทั้งสามคนเนี่ยก็เลยได้ถอนหายใจแบบว่าโล่งใจ ก่อนที่ตัวของเทรุเนี่ยจะพูดประโยคนึงต่อไปว่า เพราะว่าพวกนายน่ะกินไปหมดแล้วยังไงล่ะ ฉันน่ะหั่นมันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็แอบใส่ไปในพิซซ่าเมื่อวานยังไงล่ะ เป็นไงล่ะอร่อยไหม เทรุได้พูดด้วยรอยยิ้มที่เปล่งประกาย แต่ดูเหมือนว่าสามหน่อยาชิโร่โคคุงและอาคาเนะคุงเนี่ยจะไม่ดีใจด้วยเลยนะ ทั้งสามคนเนี่ยช็อกเหมือนกับโลกจะแตกแล้วอะไรอย่างนั้นก่อนที่ตัวของอาคาเนะคุงเนี่ยจะดึงสติของตัวเองกลับมาได้ แล้วก็ตวาดใส่เทรุว่านายควรจะบอกเรื่องแบบนี้ก่อนหรือเปล่า เขาเนี่ยได้วิ่งเข้าไปหาตัวของเทรุซึ่งตัวของเทรุเนี่ยก็อาศัยจังหวะนั้นเองในการขัดขาตัวของอาคาเนะคุงให้ล้มลงไปเข้าไปในบ่อน้ำและตัวของอาคาเนะคุงผู้น่าสงสารก็ตกเข้าไปในบ่อน้ำพร้อมกับร้องเสียงดังรั่นก็คงตกใจอะเนาะโดยมีตัวของโคคุงและยาชิโร่ร้องโวยวอนให้กับตัวของอาคาเนะคุงรุ่นพี่เอาอีอาคาเนะคุงก่อนที่พวกเขาจะได้รับสัมผัสแตะที่ไหล่ของทั้งสองคนและนั่นก็คือเวลาที่พวกเขาเนี่ยได้รู้ว่าตัวของพวกเขาเนี่ยต้องพบกับชะตากรรมเดียวกันเอาล่ะพวกนายสองคนพร้อมกันไหม ตัวของเทรุได้พูดถามทั้งสองคนทั้งสองคนเนี่ยตอบว่าพร้อมแต่ดูเหมือนหน้าของพวกเขาทั้งสองคนทั้งยาชิโร่และโคคุงเนี่ยดูจะไม่พร้อมด้วยเลยนะเอาล่ะไปกันเถอะตัวของเทรุพูดพร้อมกับกระโดดลงไปแล้วก็ผลักทั้งสองคนเนี่ยกระโดดลงไปก่อนด้วยหลังจากนั้นภาพเนี่ยก็ตัดมาที่อีกฟากฝั่งหนึ่งเผยตัวของอาอิจังที่กำลังมองพื้นที่รอบๆไปตัวของเธอได้มองไปที่หลุมดำอันหนึ่งก็พบว่ามันเนี่ยขยายออกขึ้นเรื่อยๆแล้วตัวของเธอเนี่ยก็ได้ทำหน้าสงสัยพร้อมกับคิดว่าเอ๊ะนั่นมันอะไรกันน่ะทำไมมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆน่ะแล้วเธอเนี่ยก็ได้หันไปด้านหลังแล้วก็พบว่าทุกคนเนี่ยกำลังเดินไปด้านหลังของเธอทุกคนที่ว่าเนี่ยก็คือเหมือนจะเป็นภูตผีแล้วก็แบบประหลาดมากเลยอ่ะมันจะเป็นเหมือนผีแล้วก็มันรูปร่างประหลาดมากๆซึ่งตัวของอาคาเนะจังเนี่ยก็เลยได้คิดว่าเอ๊ะพวกเขาเดินไปทางนั้นหมดเลยหรือว่าพวกเขาเนี่ยกำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่แต่ระหว่างที่เธอกำลังคิดอยู่เนี่ยก็มีทูตผีตัวหนึ่งเนี่ยล้มมาชนเธอทำให้ตัวของเธอเนี่ยก็ล้มตามลงไปด้วยแล้วก็ลงไปทรุดลงกับน้ำคือด้านล่างอ่ะมันดูเหมือนเป็นน้ำที่แบบเลยข้อเท้ามานิดนึงอ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ต้องตกใจกับอะไรบางอย่างมือของเธอกำลังแตกสลายเธอหน้าถอดสีพร้อมกับคิดว่ามือของฉันกำลังสลายไปและเท้าของฉันด้วยฉันกำลังจะหายไปทั้งๆแบบนี้งั้นเหรอแต่แล้วเนี่ยก็มีเสียงบางเสียงเนี่ยได้ขัดจังหวะการคิดของเธอทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะซึ่งเสียงนั้นเนี่ยก็คือเสียงของฮานาโกะคุงนั่นเองในที่สุดก็มาสักทีตัวของอาวีจังเนี่ยได้หันไปเจอตัวของฮานาโกะอยู่ท่ามกลางทูตผีเหล่านั้นสิ่งเหนือธรรมชาติลำดับเจ็ดเธอได้อุทานขึ้นมาตัวของฮานาโกะเนี่ยได้หันไปมองจุดสีดำที่มันเริ่มขยายออกเหมือนกับที่ตัวของอาวีจังเห็นครั้งแรกเนี่ยแล้วก็พูดว่าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นก็คือผลจากการตัดจากจากโลกของมนุษย์ยังไงล่ะเขตแดนน่ะมันกำลังพยายามทำลายตัวมันเองอยู่อ๋อแล้วก็ฉันคิดว่าเธอน่ะไม่ควรนั่งอยู่ตรงนั้นนะพร้อมกับที่ตัวของฮานาโกะเนี่ยชี้ไปที่ข้างๆตัวของอาคาเนะจังตัวของอาคาเนะจังเนี่ยก็เลยได้หันไปด้านข้างของเธอพบกับจุดสีดำๆเนี่ยที่กำลังพยายามทำลายทูตผีให้สลายไปตนหนึ่งตัวของอาคาเนะจังเนี่ยก็เลยตกใจแล้วก็รีบออกจากจุดๆนั้นทันทีฮานาโกะคุงเนี่ยก็เลยได้บอกกับอาคาเนะจังว่าก่อนที่เธอจะสลายไปเธอควรจะรีบออกจากที่นี่ไปพร้อมกับที่ฮานาโกะเนี่ยได้ชี้ไปที่สถานีรถไฟที่อยู่ข้างๆตรงนั้นที่นั่นมันจะพาไปที่ไหนหรออาคาเนะจังถามตัวของฮานาโกะคุงเนี่ยก็เลยได้ตอบไปว่าฟากฝั่งอันไกลโพ้นยังไงล่ะโลกถัดไปยังไงล่ะของฮานาโกะได้หันหน้ามามองตัวของอาคาเนะจังอยู่เล็กน้อยก่อนที่จะโบกมือ bye bye ไปแล้วก็พูดว่า แต่ว่าถ้าเธอนะอยากอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ เธอก็จะสลายไปพร้อมกับจิตวิญญาณของเธอ ฉันน่ะไม่หยุดเธอหรอกนะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเนี่ยตัวของอาคาเนะจังเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตามตัวของฮานาโกะคุงไปขึ้นรถไฟไป ระหว่างที่กำลังขึ้นรถไฟเธอก็เจอโมเกะตัวน้อยที่ขนลูกอมมาเยอะมากๆ จนโมเกะเนี่ยไม่สามารถขยับตัวเองได้ตัวของเธอเนี่ยก็เลยได้ตัดสินใจยกโมเกะตัวนั้นเนี่ยขึ้นรถไฟไปด้วย เมื่อเธอขึ้นมาในรถไฟเธอก็ได้พบว่าในรถไฟเนี่ยเต็มไปด้วยทูตผีเต็มไปหมดเลย และก็ดูเหมือนว่าโมเกะตัวน้อยที่เธอเนี่ยได้พาขึ้นมาด้วยเนี่ยจะได้เจอเพื่อนของมันแล้ว ตัวของเธอเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะทิ้งโมเกะตัวน้อยเนี่ยไว้อยู่กับเพื่อนของมันอาวีจังมานั่งกับฉันไหมล่ะ เสียงหนึ่งเรียกเธอขึ้น ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เสียงของใครที่ไหนก็คือเสียงของฮานาโกะคุงนั่นเอง ของอาวีจังเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะไปนั่งกับฮานาโกะคุงฮานาโกะคุงเนี่ยก็ได้ชวนตัวของอาวีจังคุย เนี่ยนะเป็นรถไฟเที่ยวสุดท้ายแล้วนะ ดีใจจังเลยเนาะที่เราได้มานั่งน่ะ ซึ่งในรถไฟเนี่ยมีคนขายเบนโตะอยู่ตัวของฮานาโกะคุงเนี่ยก็เลยถามตัวของอาคาเนะจังว่าอ๋อให้ฉันซื้อเบนโตะให้ไหมอาคาเนะจังเนี่ยก็เลยตอบไปว่าเออไม่ค่ะจริงๆแล้วฉันอยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับเออรถไฟคันนี้มากกว่านะคะฮานาโกะคุงจึงได้ตอบว่านี่คือทางเดียวที่ไปฟากฝั่งอันไกลโพ้นและถ้าพวกเราไปถึงที่หมายแล้ว เธอก็จะกลายเป็นหนึ่งในพวกเรา ถ้าพูดง่ายๆนะตัวของอาวีจังที่ยินเช่นนั้นเนี่ยตัวของเธอเนี่ยก็ได้ตอบมาว่างั้นเหรอคะพร้อมกับที่ตัวของเธอเนี่ยได้เอามือบีบกันราวกับระบาย แล้วพูดต่อไปว่า แสดงว่าฉันไม่มีทางกลับไปได้แล้วสินะคะ จบคำพูดของอาวีจัง รถไฟก็ได้ออกเดินทางออกไป ท่ามกลางความเงียบสงัดของบทสนทนาของอาวีจังและฮานาโกะคุง ก่อนที่ฮานาโกะคุงเนี่ยจะทำลายความเงียบสงัดนั้น โดยการถามคำถามด้วยหน้าที่เฉยเมย ว่าแล้วมันเป็นยังไงบ้างล่ะ เออฉันหมายถึงชีวิตของเธอน่ะ ตัวของอาวีจังได้เงียบไปสักครู่หนึ่ง มือของเธอได้สั่นคลอน ก่อนที่เธอเนี่ยจะกลับมายิ้มอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับตอบคำถามของฮานาโกะคุง สิ่งเหนือธรรมชาติแบบที่เจ็ดคะ มันจะโอเคหรือเปล่าหรอคะ ถ้าฉันอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องความรักของฉันน่ะของฮานาโกะคุงเนี่ยก็ดูตกใจอย่างเล็กน้อย ก่อนที่จะบอกว่าเชิญเลยครับ ขอบคุณนะคะของอาอุยจังพูดเสียงใส ก่อนที่จะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งออกมา ฉันน่ะมีเพื่อนสมัยเด็กอยู่คนนึง เขาย้ายมาข้างบ้านฉันตอนฉันอายุสามขวบ ครั้งแรกที่เจอกันน่ะ ฉันไม่ชอบเขาเลย พร้อมที่ภาพเนี่ยได้ flashback ไปที่ตัวของอาวีจังที่เจอตัวของอาคาเนะคุงครั้งแรก และเธอก็ได้เล่าต่อไปว่า ประเภทของคนที่มักจะถูกรักโดยคนอื่นอย่างง่ายดายแบบนั้น ฉันน่ะไม่มีทางชอบคนแบบนั้นได้หรอก เพราะฉันน่ะไม่ใช่คนแบบนั้นเลยยังไงล่ะ พยายามอย่างถึงที่สุดกับทุกอย่างที่สนใจ ฉันน่ะได้รู้ว่าเขาน่ะมักจะเป็นคนที่มีภาระอยู่เสมอ เขาก็บ่นนะ แต่ว่าเขาก็ไม่หยุดทำมันหรอก เพราะว่าเขาน่ะเป็นคนที่ดีมากๆยังไงล่ะ ฉันน่ะเกลียดส่วนนั้นของเขาตลอดมา แต่ว่าฉันเองก็รักมันเหมือนกัน ตัวของอาวีจังพูดด้วยเสียงที่สั่นคลอนแล้วก็แววตาที่สั่นคลอน ราวกับว่าเธอนั้นจะร้องไห้ ซึ่งจริงๆ แล้วตอนนี้น้ำตาของเธอเนี่ยก็ได้คลอเบ้ามาเล็กน้อยแล้ว หลังจากที่เธอพูดจบเนี่ยเธอก็ได้เอามือเนี่ยปราดน้ำตาที่คลอเบ้าออกมา ก่อนที่จะหันไปยิ้มแย้มกับฮานาโกะคุงเหมือนเดิม แล้วคุณล่ะคะ คุณชอบเนเน่จังใช่ไหมล่ะอ๋ออ๋อไม่ไม่เออฮานาโกะคุงตอบมาอย่างตะกุกตะกะ ตัวของอาวีจังเนี่ยก็ยังย้ำไปอีกว่าคุณชอบเขาใช่ไหมล่ะ ฉันไม่ได้พูดผิดตรงไหนใช่ไหมคะคำพูดของอาวีจังเนี่ยทำให้ตัวของฮานาโกะคุงเนี่ยอ้ำอึ้งพูดไม่ถูกไปได้สักพักเลยล่ะ ก่อนที่ฮานาโกะคุงเนี่ยจะเอามือมาเท้าคางแล้วก็หันหน้าไปทางอื่น สายตาเฉยๆไปทางอื่นไม่สบตากับอาวิจัง ด้วยความเขินอายแล้วก็พูดต่อไปว่า ฉัน เอ่อ ชอบทุกอย่างเลยล่ะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเนี่ยตัวของอาวีจังเนี่ยก็อ้าปากกว้างเลย ถึงกับอึ้งในคำตอบของฮานาโกะคุงก่อนที่จะหัวเราะออกมาเล็กน้อยฮานาโกะคุงเนี่ยก็เลยถามไปว่าอะไรอะตัวของอาวีจังเนี่ยก็เลยตอบไปว่าฉันแค่กำลังคิดว่าคุณกับฉันน่ะเหมือนกันจังเลยนะคะ ในเรื่องที่เราไม่สามารถบอกเรื่องนั้นกับคนที่เรารักได้ และก็เรื่องที่เราไม่สามารถกลับไปได้อีกแล้ว พวกเราไม่สามารถ ยังไม่ทันที่ตัวของอาวีจังเนี่ยจะพูดจบอยู่เนี่ยรถไฟเนี่ยก็หยุดกระทันหันค่ะ ซึ่งภาพเนี่ยก็ได้ฉายไปที่ตัวของโคคุงและยาชิโร่ที่เป็นคนหยุดรถไฟนั่นเอง ดูเหมือนว่าสองคนนั้นจะทำได้ดีสินะ ตัวของเทรุพูดขึ้น พวกเขาเกือบทำไม่ได้จนฉันคิดว่าฉันจะต้องใช้นาฬิกาซะแล้วเนี่ย อาคาเนะคุงพูดตอบ และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เผยภาพตัวของเทรุคุงแล้วก็อาอุยคุงที่ได้ยืนอยู่อย่างเท่บนหลังคารถไฟ ตัวของอาคาเนะคุงได้พูดโชว์ฟอร์มอย่างเท่ว่า เอาละไปช่วยอาโอจังกันเถอะและนั่นก็เป็นอันจบมังงะตอนที่ แปดสิบสี่ ของเรื่องฮานาโกะคุงไปนะคะ เอาจริงๆนะตอนนี้คือตอนที่เราน่าจะชอบมากที่สุดเลยอะอย่างแรกก็คือเราได้เห็นมุมมองของอาอุยจังที่มีต่ออาคาเนะคุงบ้าง ซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยเราจะมองว่าตัวของเธอเนี่ยดูเหมือนจะไม่ชอบอาคาเนะคุงเลย เราจะเห็นแค่ความรักของอาคาเนะคุงที่มีต่ออาโอจัง แต่พอได้อ่านตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเข้าใจอาโอจังมากขึ้นอะและก็ที่สำคัญนะก็คือเราได้เจอฮานาโกะคุงหลังจากที่ไม่ได้เจอมานานนานแสนนาน พระเอกของเราที่แบบค่าตัวแพงมาก ทุกครั้งที่ฮานาโกะคุงพูดในตอนนี้คือแบบว่าดีใจมาก เมื่อไหร่จะได้กลับมาก็กลับมาสักทีหนึ่งอย่างเงี้ย ก็หวังว่าเพื่อนๆที่แบบว่าเอออยากเจอฮานาโกะคุงก็จะรู้สึกดีกันแล้วนะสำหรับตอนนี้ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ